ใช่ ดังใช่ วันวันหลวง ทางทางทาง
เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย หน้าบาดเดียวบันนี้ฟังโตพอเธอซิมเต้นไม้สร้างคำในตีไฟโนไกขืนสายลายปินโนเตงเมนตั้งลูกก็สูงโอนดาวเวนขอจัดเดอเม หน้าบาดเดียววันนี้มัดของออบเตหุยตีตุงเดืองเอี่ยมตันคำน้องของบ่มีอันโบหันนำได้ค่อยขับตอบแทนปีใดที่กาอาซบไว้ตาสองเก้าเก้าปีนี้ข่าวข่าวใดเปิ้นไปหาได้จอเจกูบันขอไก่ขอเบาคานได้เมื่อนำโดดอยนำมาขับเอฟปีตานห้อยกันยา หน้าบาดเดียววันนี้พี่ของอายุได้สิบหาก็พี่หาขับกินสังมาขับพินไว้อ่อนตางเดินนางลอยเตา หน้าบาดเดียววันนี้ดาของเถ่ามาแล้วได้กำปอฝึกเห็นได้ปีเอ้ยวันน้องกับปอฝึกหัดเสียงเลลาสุนโลเรปีพระจายิกดีนางโปลอนนางบ่ยามเคยตอนมีกาบดเดียวนอวันกันมาไผมายิกนางนางโปเขียวได้สมปองโปแล้วแก้วปิ้นน้องได้ของเบาครับโม ว่าใจครับท่อไว้โบหันนางเตกปีของจับแบบไว้กูขอยายครับจดเจอที่ว่าคันยายปีอยากตีครับเด้อเมื่อสามสี่คืนได้บ่ซ้ำเสวานาตีเก็บเอากำครับปีแฟบใส่ดุยน้องนำนี่เหมือนตามีหาหน่อยน้อง หน้าบา เดียววันนี้สิติกรรมครับปีก็ของมีตึงกองนี่เหมือนมากไฟเมื่อเดินเก่าได้มาครับดูเฝ้าพี่น้องบ้านใหญ่เจงเดใจงามยอดเปเบปอตีตาเลน้องหันใจเดเบาขาดเข้ากาดกว่างตั้งจอมซื้อไข่ดักไปตำเมื่อนาปลาคำเฮเดมองในถูกเป้าจังปิ่นเมื่อก็จักได้เปยินหายสางตั้งเมาปีขึ้นมากินเผาแล้วลุงเฮินได้ซื้อเทกกันมาเมปีสามเกตจ้าขึ้นมาเมื่อเปิดสืบใจตาว่าอีกาวัน ลายฟ้าสาได้ซื้อโกหูจังว่าขันใหญ่ปีได้ไปดินเยิ่มจูเสดุกเมหัน <coughs> หน้าบาดเดียววันนี้บาได้บุญปันนอกมีกรรมในโคไก่แล่นไฟดุยวันนี้ โจได้กันไหลสูงโท เดียวเฮามาสิบโกขอว่าอีโนเดียวเอ้ยวันชาวโกขอเปิ้นซ้ำวางคออาย หน้าบาดเดียววันนี้พี่เจขันใหญ่ปีนี้โบหันก่อนไปใหญ่เหมือนหมุดไม้เคืองปีหักหลาอีมาน้องเสได้ยองไปเยิมเดียวนักจัดเคิมโหใจได้อยู่ไกลเยิมไอ นั่งอยู่นี่ไอ้ควายหลามาน้องก็เหมือนหมิ่นปดปีการกดที่ว่ากรรมดีของเหมือนปีอาย หน้าบาดเดียววันนี้บาเดลามาแล้วเล่นออกสะเตือนนางก็ที่ปอกไปโหเรเฮินผู้กะพันใจน้องเตียวตังลำบากได้มาปัดพักหนีไปแล้วไปหลาตาไป เปงใส่ใจหือดูดีเตงเต่าหุงมากเขาเม็ดน้ำดูมากโหงใส กันมาตามใจปอได้ได้โยตานบ่ทานีคือมันบุญกีกังเจกำไปปออย่าหายเทวบุตรเทวลาตั้งได้ปฏิมาคิดได้ได้มาเต็มเปิ้นตะใส่หือจือไว้เนื้อลาบคำแดงเปิ้นก็ตะลักแปลงไว้ปิ้นของถ่าอยู่ปอปูไหลมีพร้อมระเบายาตาในจะได้มาตินตันไหลกับอันโปอุ่นคำตัวเมคันเนี่ยอยู่เต็มเดบเฝ้าเขาก็ขอกับโดยยามเจ้าฟุ้งหมูสถาตานยามนั้นจะมาลุกสูงสันฟุ้งหมูจุมเมเนอแล้วมาฟุ้งหมูหลุยจัดเจอก็ปอได้ปัดเป่ากันมานุ่งสื่อเขียวเข้าจ้าข้าเขามาเลิศว่าใครฟังปี หน้าบาดเดียววันนี้ปะเตอเขียวจียอมฟันอื่มลอกตองมันบัจใจปีนของปอมในเปิ้นใส่ยาจัดมันถ้าจะไอคบกันดินลูกโหควายปืนหนึ่งปีก้อยขนีใหญ่บอกจุ่มปีน้องปีอุ่นต้องเตอกวางดังนี้ปืนก็บริสุกเซินขับปันอเมโหเมเฮินเดมูจุ่มปีน้องอันกุนเถ่ามาพร้อมปอคากาจ้องเงินอันกุนเถ่ามาพร้อมเมภากาจ้องคำมาฟังกำจาคันใหญ่ปีเหมือนนังกับจาวันเดดำเพชรตันโลอ่อยปีเขาปิ้นไอจีหน่อยโมอ่านโตทำว่ากำสังเมื่อนาทำพระเตรียมนางพอไอจาดแคบเมื่อเปิดเตรียมหนอมือพอเตเปิ้นดื้อไอเหมือนไตเดบังกอก หน้าบาดเดียววันนี้กันมาออกจากหนีไปแล้วอันปีน้องตีหนีขึ้นเดบว่ากุนใดถึงอันโปเลเมใส่ใจและเจงมาตึงหละมือคำเจ้าหุมผากับโพอุ่นโนกันและกอดกันไปกุนเมื่อนาอุ่มโตหน่อยกัดหักอยู่เข้มแจงมักเมื่อแก้มจิตใจว่ากะมาแอวฟังจางห้องอีมาน้องจะใครแดงเจ็บต้องนอนกุนแบงไง หน้าบาดเดียววันนี้สุติตาวันควายเมลักยอดสายใจสิเตงมาตึงหลานอนหุงผ่าเอฟโคยังกึดหาตุนโตแสงและอีนางจางลองนั่งอยู่ต้องตีหนีเพียงก็หนาไม่โตดีปลาไข่หันไม่จางครับปจางครับจุมจีตาฟันนาและจางเก่าว่าหือใครเล่าหือพี่น้องแทดตามย้อนเตปจางครับโตดีเนงามขิวคำเครื่องก็ใสนั่งอยู่ไว้ตีหนีได้หันหน้ากับตาเปิ้นไข่หักเกษาพร้อมหูตาหน้าผากผากเสหนีไปแล้วลาอีมาน้องไปจบสองสามตี ก็ยังนี่ เดียว
อีกหนึ่งได้นะ